ไม่น่าแปลกใจว่าจะมีนักการเมืองพรรคนี้ออกมาพูด ให้ทหารรู้สึก ด้อยค่ารู้สึกทำไปแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์ อย่าไปโกรธ เพราะว่ามันเป็นนโยบายพรรคคุณจำได้ไหมตอนที่ปะทะกันใหม่ๆอ่ะเขาจะเงียบ เงียบทุกคนเลย พอสักพักเขาก็เผยความจริงออกมาว่าเขาประชุมกันแล้วว่าเฮ้ย ทหารเกินหน้าเกินตาแล้วนะ ทำยังไงก็ได้บัฟเขา ลดทอนความน่าเชื่อถือของประชาชนเขา เพราะมันกระทบกระเทือนต่อการเลือกตั้งเราก็จะเห็นว่าเขาแคร์ประชานิยมมากและตอนนี้โพลทุกโพลคือเชื่อใจทหาร ไม่เชื่อใจรัฐบาลนี่ยังมีภูมิธรรมอีกคนหนึ่งนะก็แปลว่าอะไร เรามีรัฐบาลและพรรคพรรคฝ่ายค้าน หัวใจขแม ถ้าเขายังยืนยันว่าเป็นเช่นนี้ต่อแปลว่า ดั้งเดิมเขาเขาไม่ได้สนใจอธิปไตยเขาไม่ได้สนใจในความรักชาติ พึงสังวรกันไว้นะครับว่าเลือกตั้งคราวหน้า เราจะสมควร เลือก พรรค ที่มีหัวใจแบบนี้ มาเป็นการจัดตั้งรัฐบาลของประเทศไทยต่อหรือเป็นอนาคตของประเทศไทยหรือเปล่า ถาม ให้คิด